ก็สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆในชมรม คนรักพ่อแก่นะครับ พี่ๆเพื่อนๆเพื่อนๆน้องๆในชมรมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพ่อแก่นะครับผม ก็ อี พี นี้เราก็ยังคงมาแกะรอยนะครับผม ว่า พ่อแก้วจันทรหรือท่านอาจารย์แก้วจันทรเนี่ย ท่านเคยไปอยู่ที่ไหนมาบ้างนะครับก็หลังจากที่ บ้านซอยสิบเอ็ดนะครับวงสว่างซอยสิบเอ็ดท้ายซอยเนี่ยหมดในเรื่องของสัญญาเช่านะครับผม ในช่วงนั้นเนี่ย ท่านอาจารย์เนี่ยก็ก็ยังคงอยู่ในซอยสิบเอ็ดนะครับก็ยังคงอยู่ใน ทำอยู่ในร้านหนังสือนะครับผม ร้านหนังสือที่ท่านได้นี่ท่านได้เช่าไว้แต่ก็ ย้ายมาทีนึงเนี่ยก็อยู่วงสว่างซอยยี่สิบเก้า นะครับผมซึ่งอยู่ซอยตรงข้าม บิ๊กซีติวานโนบิ๊กซี บิ๊กซีวงสว่างนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปซอย วงสว่างยี่สิบเก้านะครับ บ้านที่ ท่าน อาจารย์แก้วจันทรหรือพ่อแก้วจันทรของเราเนี่ยได้เช่านะครับผมในเช่าไว้ในสมัยก่อน อ่ะถึงแล้วนะครับนี่ครับวงสว่างซอยยี่สิบเก้าเรากำลังจะเลี้ยวเข้าไปแล้ว มาดูความเปลี่ยนแปลงกันโอ้โหไม่ต้องพูดถึง นะครับ เข้ามาแล้ว อืม รู้สึกว่าบ้านเมื่อก่อนนี้จะเป็น เอ่อเขาทำเป็นเหมือนอะไรนะโกดังหรืออะไรเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สุดท้ายหลังสุดท้ายน่าจะใช่แล้วนะ นี่ หลังนี้เลย นี่ หลังนี้เมื่อกี้ผมเข้าซอยผิดมาเข้าซอยแรก โอ้สภาพก็ยัง นะ เหมือนเดิม นะครับนี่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  นี่ อ๋อนี่ก็ทำใหม่หมดแล้ว นี่นะครับบ้านบ้านที่มี ทำเป็นบริษัทแล้วที่มีเนี่ย นะครับ ก็ ในช่วงปี ห้าสอง นะครับผม ที่อาจารย์ท่านย้ายนะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้ หลังตรงนี้เลยนะครับ ก็สภาพแวดล้อมเนี่ยมันก็ยังเปลี่ยนแปลงไม่เท่าไหร่จะเปลี่ยนแปลงแต่แค่ตัวบ้าน นะครับผม เดี๋ยวผมไม่นี่ก่อน เดี๋ยวเขาหาว่ามาทำอะไร <laughs> ถอยจอดก่อนนะ เนี่ยตอนนั้นนะ ปีห้าสองนะไม่ว่าจะเป็น เอ่อส่งน้ำพ่อแก่นะครับทำพิธีบวงสรวงต่างๆวัตถุมงคลเนี่ยก็จะมากันตรงนี้ นะครับ วัตถุมงคล กุมารอ่ะกุมารจะมีในรูปในรูปผมเนี่ยเอ่อ กุมารกุมารเอ่อมั่งมี นะครับผม ที่เป็นองค์เล็กๆอ่ะกุมารไม้เนี่ย ก็จะ บวงสรวงกันที่นี่แหละ นะครับที่ที่ในในบ้านหลังนี้ นะครับ มันเป็นช่วงช่วงระยะเวลา เกือบ เออนี่จริงๆ เอ่อปีห้าสอง ก่อนก่อนที่จะย้ายไป ย้ายไป เอ่อที่ อะไรนะตรงพระรามห้านะครับ ช่วงนั้นเนี่ยเราก็จะมาตรงนี้กัน นะครับ จะมาหาอาจารย์ให้อาจารย์ท่านเสริมศักดิ์บารมีเอ่อเสริมสิ่งดีๆมงคลต่างๆให้แก่เรานะครับผมก็จะมาที่นี่กันนะครับผมมาอยู่ที่นี่ได้ระยะเดียวเองนะครับ เขาก็หมดในเรื่องของเอ่อสัญญาเช่าเหมือนกัน นะครับผมก็จำเป็นที่ต้องย้ายย้ายไปตรงโน้น นะครับย้ายไปอยู่ที่เอ่อ พระรามห้านะครับ ตรงตรงตรงวัดโช นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวก็เราก็จะไปกันตรงนู้นกัน กันต่อนะครับ ที่พระรามห้าวัดโชติการาม ซึ่งเป็นสถานที่บ้านหลังสุดท้ายเลยนะครับ ที่พระแก้วจันทรหรือท่านอาจารย์แก้วจันทรของเราเนี่ย ได้ได้สักยันต์ได้อยู่ที่นั่นนะครับผมก่อนที่จะมาพักรักษาตัว ในบ้านในบ้านซอยวงสว่างซอยสิบเก้านะครับ ที่ที่ผมได้เช่าไว้ให้ท่านท่านอาจารย์ได้พักรักษาตัวนะครับ หลังจากที่ตะตะเวนไปทั่วเลย นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปต่อนู่นเลยนะครับ เอ่อบ้านที่วัดโชติการาม นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่เออ เอ่ออบตบางไผ่นะครับผม ตรงวัดโชติการามนะครับ เอ่อที่สถานที่ที่ พ่อแก้วได้เคยเช่าอยู่นะครับเป็นบ้าน เอ่อหลังสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ท่านจะ ก่อนที่ท่านจะละสังขารนะครับผม ก็เดี๋ยว ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับผม อีกสักพักหนึ่งก็ถึงแล้วนะครับ